ภาคเหนือวันนี้ฝนฟ้าประมาณ 60% ของพื้นที่ตกหนักแถวจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ตากพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับส่วนภาคอีสานวันนี้ฝน60%เช่นเดียวกันนะครับตกหนักแถวจังหวัดหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์และมุกดาหารขยับมาดูภาคกลางก็ฝนประมาณ 60% ของพื้นที่แถวแถวสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครครับ
ภาคตะวันออกวันนี้ขยับขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะครับมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีและที่ตราดนะครับขณะที่ภาคใต้วันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ตกหนักๆในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ระนองพังงาและที่ภูเก็ตนะครับห่างฝั่งก็มีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคกลางวันนี้ก็บอกไปแล้วครับแต่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่คำถามคือจะตกหนักช่วงไหนก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายไปถึงเย็นนั่นเองล่ะครับ
ครับ